มาครับพี่น้องมื้อนี้เบ้ยมื้อนี้ครับมีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องครับมีปิ้งส้มหมูมีหมกฮวกมีบองปลาแดกครับพี่น้องแล้วก็มีลวกหน่อไม้เด้อเสริมหน่อไม้ครับหัวขอกหัวคา
เลยมากินจ้ะ
อื้อหือ อืม
เลยอยากกินหมกฮวก
สวัสดีครับเป็นตัวแดนไฟติกันหอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้เบ้ยมื้อนี้ครับมีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องครับมีปิ้งส้มหมูมีหมกฮวกมีบองปลาแดกครับพี่น้องแล้วก็มีลวกหน่อไม้เด้อเสริมหน่อไม้ครับหัวขอกหัวคา
บ่แม่นลวกเดะ
ผัก อีหยังคือต้มติ
ต้ม
มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้มีหลายอันหลายอย่างครับเมนูอยู่ยืนครับพี่น้องมื้อนี้ มา
นี่น้ำข้าวซั่นแล้ว
แซ่บๆกันครับเบ้ ยเบิ่งในหมกฮวกพี่น้องเอ้ย ผูงามงาม ละสวยเบิ่งบองปลาแดกกันแล้วพี่น้อง ต้มหน่อไม้
หมกฮวก เดี๋ยวจากส่งพี่น้อง เลยมากินจ้ะ
อือหือ อืม
แบบคือเก่า
อืม หวานดีครับหน่อไม้
ปิ้งข้าวหมู เดี๋ยวจากส่งพี่น้อง แล้วมาปิ้งจ้ะ ออกขาวๆจังไง
ทำต้ม
มัน
หมกฮวกครับ
เลยอยากกินหมกฮวก มีหลังวันที่17ด้วยพี่น้องเอา16หาผู้ใดอยากได้
ฮวกเริ่มหายากแล้วครับ
ทักมา
ฮวกก็ขึ้นราคา
ฮวกขึ้นราคาเฮาก็สิขึ้นหมกฮวกคือกันราคาคือกัน
พ่อจะงากไว้ก่อนพี่น้อง
มันนี่บ่ใช่งักเด้ มันขึ้นราคา
อืม
ฮวกมันเริ่มหายาก เราก็ต้องปรับเปลี่ยน พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกว่ามันก็สิปรับขึ้นเรื่อยๆ ราคาฮวก แต่ปริมาณก็สิส่ำเก่าจ้ะ นี่พี่น้อง มันร้อนๆ
อืมครับ
มันก็จุกๆไปตู้เฮาเอง หน่อข่าเรา
ขอบคุณครับบอกปลาแดก มาเลย
เอาค่ะ กินแต่แนวมีหน่อๆ ปลาแดกตอนจ้ะนี่ โน่งอย่างดี หมกฮวกฮวกฮวก ไปฮอดพี่น้องก็อุ่นก่อนนะจ้ะฮวกน่ะ
แม่นครับ อื้อหือ
กินเย็นๆบ่แซ่บหรอก
อืม ปิ้งส้มหมูกับนัว
แซ่บอยู่ มันแก่
เมื่อคืน ว่านฝนตกมาแล้วก็แก้ไปหน่อย
เป็นหยังบัดนี้
เป็นหวัดซ้ำ
<laughs> เพื่อไปแบกหญ้าตากฝน ของห่วงมันดีอยู่ล่างพี้เดะพู้นน่ะ <laughs> ปลาแดกตอน มันอดบ่ได้หรอก รถไกลทางมันเป็นจั่งใดบุ
อืม ต้องเดียว
แซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ด บ่พริก ลูกโดด เผ็ดคัก โอ้ย เผ็ดหน่อไม้ อืม แก เดี๋ยว
ไปแล้วหวก
เผ็ดพี่น้อง ปลาถูกโดดนะ
ก็เสียบ่ลงเลยวะ
มันเหี่ยวมั้ง
แม่น แล้วก็ปอกนี่คั่วคั่วคั่วให้มันเกษตร
น้องบอกให้ข้อยใส่ลูกโดดได้หลายเนาะมันมากองอยู่อั่น หมกนี่ตัวนี้ ปิ้งสองปิ้งสองบุก
แม่น
ปิ้งบักหลาย โอ้บ่ได้ปิ้งบักหลายดอกมันบักหลาย
อืม กินแรงนำเลยตัว
กินหยางอ้อมๆอยู่บักหลาย
ครับ อาหารบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย หมกฮวกมีบองปลาแดกมีต้มหน่อไม้ เฮ้ย
ไว้เขาโคกเขาป้าไป
นั่น
ค่ะมีแต่แนวเผ็ดฮ้อน ข่านี่ก็เผ็ดเด้
อืม
ปลาแดกบองปลาแดกน่องนะ <laughs> เป็นโตๆเลยเด้พี่น้องนี่
โอ้เอาหอนของว่าไปเลย ประมาณ
แต่กระแซม <laughs> หวานดี เลยมาสดๆต้มเนี่ย ข้างทาง
กินมาไม่หมด
ใจ
อืม
หลายๆเด้เพิ่นมันอยู่ใต้
อืม
บ่ธรรมดาเนาะ หายุ้มกินน่ะ
หัวเห็น
เหลือจากส่งพี่ส่งน้องเนี่ย เริ่มมากิน
หัวก็เห็นอาร์ตหน่อใหม่ลงพี่น้องเลย ช่วยบัง
เอาออกติล่ะปลาแดกบองจะอิ่มไป
ยัดเขายัดเขา ตันมากอกมากอกขึ้นด้วยกันนะพี่น้องเอ้ย
จัง จัง
สุดยอดครับพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เมนูอยู่ยืนครับพี่น้องมัน
ค่ะ
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่สุขุทุกคนครับมื้อนี้เมนูเด็ดๆครับฝากพี่ตอนน้องมื้อเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้หมกฮวกบองปลาแดกต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง หมกส้มหมูพร้อมพี่น้องโอ้ยจางพี่น้องเอ้ย จะว่าได้เรียกลงบ่เลยแต่สิกินอันใดก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่แนวแซ่บๆ
แซ่บครับหาคลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ